ครับ
ใครมาแล้วนะน่ะ
มีของมาส่งแล้วครับ
ว้ายอุ้ยใครมาเซอร์ไพรส์เนี่ย
น่าจะจากลูกชายป้านะครับ ผมขออนุญาตร้องเพลงด้วยนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบใจนะลูกขอบใจนะพ่อหนุ่มขอบใจนะ
ครับผม
ให้มาเซอร์ไพรส์เนี่ยให้ป้าไปนั่งก่อนให้ป้าไปนั่งก่อน
ครับผม
โอ้ย
ใช่ไหมครับ
น้องใหม่น้องใหม่อยู่กรุงเทพลูกมันต้องเป็นลูกป้าแน่ๆเลย
ครับผมอ่าน่าจะเป็นลูกชาย
ทำไม มันมันก็ไม่ค่อยสบายแล้วมันก็ทำงานอยู่กรุงเทพเลยแต่มันก็ยังไม่ลืมไม่รีบเป็นวันเกิดป้าโอ้ขอบใจนะลูกขอบใจขอบใจเดี๋ยวป้าจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเขาเขาจัดการเรียบร้อยแล้วครับ เขาจัดการจ่ายให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
เขาก็ฝากมาสวัสดีแล้วก็อวยพรวันเกิดให้ครับ
โอ้ โอ้
ก็ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้โอ้ ขอให้ลูกแบบจำเริญขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขขอให้ลูกหายไวๆขอบใจนะพ่อหนุ่มนะ
ครับผม
ขอบใจนะ
ก็คือตัวเขาเองก็ไม่ค่อยสบาย ผมก็เข้าใจว่าติดต่อเขาก็เลยสั่งผมไรเดอร์
ใช่ลูก ลูกป้าอยู่กรุงเทพแบบแต่ป้าก็ไม่เคยไม่เคยนึกว่ามันจะไม่ลืมวันเกิดป้า
ก็เป็นลูกที่ดีนะครับ
ขอบใจนะพ่อหนุ่มนะขอบใจที่เอาให้
ครับผม
ขอให้ขอให้พ่อหนุ่มเจริญเจริญนะลูกเจริญเจริญนะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับป้าป้ามีลูกชายที่ที่กตัญญูที่รู้คุณก็ดีใจด้วยครับ
เออ ขอบใจที่ร้องแทนขอบใจที่ร้องแทนลูกป่านนี้มันคงจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มันก็คงจะร้องให้ป้าฟังไม่ได้แต่ก็นี่ก็ซึ้งใจแล้วลูก
ก็ขอให้ป้ามีความสุขนะครับอายุยืนยืน
เออ เออจ้าขอบใจจ้า
ครับผม ก็ยังไงผมขอกลับก่อนนะครับป้า
จ้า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 ขับขับดีๆนะขับดีๆนะลูกขับดีๆนะเออเออรักษาร่างกาย
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ โชคดีนะครับมีความสุขในวันเกิดนะครับ
จ้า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 ขับดีๆอย่ารีบอย่าร้อนลูก
ครับผม